สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ พี่โตจะพามาดูราคายาฆ่าหญ้าไกลโฟเซตนะครับผมยาฆ่าหญ้าชื่อสามัญไกลโฟเซตนะครับผม อันนี้เป็นแกลลอนสีทองนะครับผม ยี่ห้อสิงห์ลูกโลกนะครับ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผม ชื่อสามัญไกลโฟเซตเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เขาเป็นคนละยี่ห้อกันนะครับผมอันนี้เขาเป็นกิเลนฟ้านะครับผม ก็ใช้ชื่อว่าไก่อัพนะครับผมอันนี้ไก่อัพ ส่วนนี้เขาจะเป็นสิงไก่นะครับผม สองแกลลอนนี้ราคาแตกต่างกันนะครับผมถ้าซื้อแยกแกลลอนนะครับผมถ้าซื้อแยกแกลลอนเนี่ย ถ้าเป็นสิงไก่เนี่ยเขาจะขายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นแกลลอนนี้เขาจะขายอยู่ที่แกลลอนละห้าร้อยบาทนะครับผมพี่โตซื้อมาสองลังนะครับผมราคายกลังถ้าเป็นสิงไก่นะครับผม สิงไก่ก็คือตัวนี้ เขาลดให้สิบบาทนะครับผมตกลังละ สองพัน หกร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นไก่อัพ ก็คือตัวนี้นะฮะ ตกลังละ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ตอนแรกพี่โตตั้งใจว่าจะซื้อแบบนี้นะครับผมเพราะว่าแบบนี้มันถูกดีแล้วก็เป็น ยี่ห้อเดิมที่เคยใช้อยู่ยาก็ตายดีนะครับผมแต่ว่าพอตอนไปซื้อ ทางคนขายเขาแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เขาว่าตัวนี้แรงกว่าแต่ราคามันก็แพงกว่าแกลลอนละห้าสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวพี่โตจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูว่าสองแกลลอนเนี้ย หญ้าเขาจะตายแตกต่างกันไหมนะครับผมเพราะว่าคนขายเขาเชียร์ว่าอันเนี้ยหญ้าตายดีกว่า เดี๋ยวลองดูนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เคยใช้อยู่นะฮะ ก็ซื้อมา อย่างละหนึ่งลังนะครับผมเพื่อจะเอามาลองดูนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือ สารจับใบนะครับผมสารจับใบตัวนี้นะฮะ อันนี้พี่โตซื้อมาแกลลอนละแปดสิบบาทห้าลิตรนะครับผมห้าลิตรแปดสิบบาท เป็นสารจับใบที่ใช้ผสมกับ ยาฆ่าหญ้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าไกลโฟเซตหรือยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตเนี่ยก็ผสมได้นะครับผมแต่ไม่แนะนำให้ใช้กับ ปุ๋ยเกล็ดหรือว่าพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับผมเพราะว่าถ้าการการที่เราเอาไปฉีดทางใบเนี่ย สารจับใบพวกนี้มันจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับผมถ้าเราเอาไปฉีดในไร่มันสำปะหลังเนี่ย บางทีใบมันสำปะหลังจะไหม้นะครับผมวันนี้ก็ได้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ มาด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาใส่ไร่อ้อยใหม่แปลงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่อ้อยเก่าแปลงนู้นด้วยนะครับผม นี่อ้อยใหม่ก็อายุสามเดือนแล้วนะฮะเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ย รอบแรกแล้วก็ใช้ สูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ตาปักห่าง ราคาที่พี่โตซื้อมาก็คือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ปากห่าง ลูกละ สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ถือว่าราคาก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ราคาพอได้อยู่นะครับผม แล้วก็ซื้อ สิบห้า สิบห้า ของลุงอรุณมาราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม น่าจะอยู่ข้างล่างนู้นนะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ซื้อมาแค่สองลูกเองนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นี่ก็ซื้อมาเยอะนิดนึง ซื้อมาสิบสามลูกนะครับ เดี๋ยวจะใส่อ้อยแปลงนี้นะครับผม แล้วก็ยาวไปยันนู่นเลยนะฮะ หนึ่งลังมีกี่แกลลอนนะครับผม มีเพื่อนๆทำเข้ามาเยอะเลยว่าหนึ่งลังมีกี่แกลลอน เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งลัง หกแกลลอน ราคา สองพัน หกร้อยสี่สิบ บาท สำหรับลังนี้นะครับผม ส่วนลังนี้ สี ฟ้าอันนี้นะครับผม ก็หกแกลลอนเหมือนกันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกก็คืออันนี้นะครับผม หกแกลลอนราคา สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท สำหรับ ลังนี้นะครับผม หกแกลลอน วันนี้ก็จ่ายไปเฉพาะ ปุ๋ยกับยาแล้วก็สารจับใบเนี่ย ก็หมดไป หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม อันนี้คือยังไม่รวม จระบีถังใหญ่นะครับผม โหจระบีถังใหญ่นี่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ถังนี้ สิบแปด ลิตร เอ้ย สิบแปด โลนะครับผม ถังนี้ สิบแปด โล ถังนี้เกือบ สามพัน นะครับผม เดี๋ยวไว้อัดจระบีใส่รถไถนะฮะ ถังนี้เกือบ สามพัน เลย สิบแปด โลนะครับ เนี่ย สิบแปด กิโลนะครับผม แพงทีเดียวนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะซื้อยาฆ่าหญ้าไกลโฟเซตไว้ใช้นะครับผมก็เอาราคา ในคลิปของพี่โตเนี่ยไปอ้างอิงได้นะครับผมว่าราคาที่เราจะไปซื้อเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ละร้านอาจจะขายถูกขายแพงต่างกันนะครับแต่ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็คือถ้าเป็น ไกลโฟเซตอันนี้ ขายเป็นแกลลอนก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นอันนี้แกลลอนละห้าร้อยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ